การเดินทางในช่วงเวลาเร่งด่วนบนถนนแทบทุกสาย เรามักจะพบกับปัญหาการจราจรติดขัดแทบทั้งสิ้น ดังนั้นเราจึงควรศึกษาเส้นทางลัดก่อนการเดินทางทุกครั้ง ทางลัดเส้นหนึ่งบนถนนรัชดาภิเษกซึ่งสามารถช่วยระบายรถได้เป็นอย่างดีคือ ทางลัดซอยอาภาภิรมย์หรือซอยรัชดาภิเษก สามสิบสอง เดิมเป็นซอยลัดเชื่อมระหว่างถนนรัชดากับถนนลาดพร้าววังหิน ซึ่งมีสภาพการจราจรติดขัดหนาแน่นสำนักการโยธาจึงได้มีโครงการปรับปรุงขยายช่องจราจร โดยเริ่มจากถนนรัชดาภิเษกซอย สามสิบสอง หรือซอยอาภาภิรมย์ตัดตรงไปบรรจบถนนลาดพร้าววังหิน รวมระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร เป็นการก่อสร้างขยายถนนจากเดิมที่มีสองช่องจราจร สองทิศทาง ซึ่งบางช่วงเป็นคอขวดที่แคบมากและจุดที่เป็นปัญหาอย่างมากคือ บริเวณสะพานข้ามคลองลาดพร้าว ที่มีสะพานขนาดหนึ่งช่องจราจรเพียงสะพานเดียว ทำให้รถไม่สามารถสวนกัน จึงทำการขยายถนนให้มีช่องจราจรกว้างขึ้น และแก้ปัญหาจุดคอขวดเดิม โดยก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดสองช่องจราจร ให้รถวิ่งออกไปเชื่อมกับถนนลาดพร้าววังหิน ได้สะดวกรวดเร็วขึ้นโครงการขยายถนนซอยรัชดาภิเษก สามสิบสอง จะช่วยให้การจราจรในบริเวณถนนรัชดาภิเษกสามารถระบายรถไปสู่ถนนลาดพร้าว โชคชัยสี่ และกระจายไปสู่ถนนเกษตรนวมินทร์ได้สะดวกขึ้น เป็นการประหยัดเวลาและลดการสิ้นเปลืองพลังงานให้กับประชาชนอีกด้วย รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร